สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ วันนี้มาโชว์เพื่อนๆ กระถางพัง ทำกระถางพัง ก็เลยต้องเอามาทำให้มันปังกระถางแตกกันเพื่อนๆ ก็เป็นการจัดสวนถาดนะ Cactus นะ หรือแคคตัสแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะ กระบองเพชรเล็กๆค่ะนะเอามาจัดสวนถาด เพราะว่ากระถางอันนี้มันแตกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ก็เลย Natalie เอามาจัดไอเดียใหม่ว่าจัดให้มันสวยงาม ก็เลยมี Cactus รวมนะ และอันนี้ก็เป็น ต้อยติ่งฝรั่งนะ ก็ถอนเอาในบ้านนี่แหละ เอามาปลูกไว้นะ ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่จะโชว์เพื่อนๆนะ อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวเก่านะ ที่มันผุแล้วก็เลยเอามาตั้งให้เป็นขอนสวยงามค่ะเพื่อนๆ ก็นี่แหละกระถางปัง กระถางพังปังกระถางแตกเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ